เป็นยังไงเนาะ ขายของวันแรกของปี 2569 ขายดีบ่เนาะ มาแล้ว เป็นไงพี่น้อง <laughs> ขายของวันแรกเป็นยังไงพี่น้อง ขายดีบ่
ขายดีเพราะว่าเขาหยุด
ฮะ
ขายดีเพราะว่าเขาหยุด หมู่หยุด
<laughs> เขายังบ่ทำการติ เออ ก็เลยขายดีบ่ มาพี่นางมายัง
มาซื้อหอมก็ซื้อพริก
โอ้ ยังบ่ซอ
พริกยังครับอะ
พริกสีแดงนะยังอยู่บ่
โอ้ สีแดงยังอยู่
อันทำการวันแรกได้สุเพิ่นก็ได้
โอ้ มื้อนี้บ่
เออ บ่ได้ยังบ่เมือบ่พี่นาง ลูกสาวก็ได้
ยัง ก็เว้าเลยเนาะ มื้อวานบ่หรือมื้อซืน แล่นลงไปตำมอเตอร์ไซค์เขาทำได้ อันนั้นนี่แหละ แต่มันเย็บสองเข็ม
บ่ โอ้ โอ้ เพิ่นแล่นออกมาจากในเฮือนบ่
เขาเอิ้น ไปนำเขาเอิ้น
เป็นหยังก่อ
ของเด็กน้อยเนาะ คือว่านั่นแหละ แล่นตำมอเตอร์ไซค์เขาเพิ่นว่า
แล่นออกมาตำ แม่ไปยิบกับสองเข็ม แกบ่ให้ยิบ
เออ มันจังนานดีคือว่าคำยิบพัด เออ เออ มันดีไวอยู่ดอก ไคดอก มาวินระเบิดนะ บ่ได้จักหยัง ข้อยก็บ่ อย่าออกทาง อย่าออกทางอยู่เลย
แผลก็น้อย 200 พู้นแล้วเนาะ
ของอุบัติเหตุเนาะ คือว่านั่นแหล้ว อุบัติเหตุมันต้องได้เสียเงินอยู่แล้ว
เออ เสียก็เสียละแต่เงินได้
เขาก็บ่ได้ขับไวบ่ ซื่อว่า อัน เออ ไคอยู่ซะเนาะ ซั่นก็
แต่น้ำเด็กน้อยมันแล่นพุดออกไป
เด็กน้อยคือว่าแหละ
ทางอันนั่นโทรไปว่าแพง รถอันเสี่ยวลูกมึง โอ้ย เมือบ้านคนงาม บ่เจ้งมาวันที่เท่าใดเนาะ ที่ 1 บ่ ที่ 1 หรือที่ 2 เนี่ย เมือบ้านคนงาม ใจก็จะขาด ตกใจ
เนาะ ตกใจหั้นแหล้วเนาะ
มันมาเห็นแล้วเลย นั่งขกหมก โอ้ ใครอยู่
ใครอยู่ดอกสำนะ
ให้ก็บ่ให้ บ่ให้แล้วมันบ่มีคนลืมเนาะ มันก็ยาก
มันบ่เป็นหยังหลาย ใครอยู่ดอก เฮ็ดจั่งใด คือว่านั่นแหละ
เออ
สำคัญอยู่เลยพี่นางเอ้ย
เด็กน้อย
เด็กน้อย มาวินนี่ก็ห้ามว่าข้ามทางข้ามหยังหั้น
เฮาผัดบ่ได้แนมพร้อม
เออ มันก็เอาบ่ทันเด้ บางเทื่อก็ได้
ข่อยบ่ได้อยู่
แท้เด้อ เด็กน้อยนะ
นั่นแหละ ตอนแลงพ่อเพิ่นละเว้า เฮ้ย เพิ่นว่า สอนขวัญหลานเด้อ เพิ่นว่า เออ เออ
แนมบ่ทันได้เอาบ่
ยัง
หอมกับพริก อยู่ใส่ตามพริก
เอาจัก 20 บาท หอมก็ได้ พริกก็ 20 บาท
ลังขนของพี่น้อง
ไลฟ์สดไปได้ ยายก่อนแล้วพ่อเบิ่ง